สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูยำไก่แซ่บครับ เป็นเมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่ได้ทั้งความกรอบนอกนุ่มในนะครับ แล้วก็ความหอมข้าวคั่วของน้ำยำนะครับ แล้วก็รสชาติที่จัดจ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำกันนะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการเตรียมเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งนะครับ ซอย ต่อไปก็จะเป็นอกไก่นะครับ วันนี้เราใช้อกไก่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ มา หั่นเป็นแผ่นเล็กๆบางๆนะครับ ต่อไปเป็นเกล็ดขนมปังนะครับ ใช้ประมาณสามถ้วยนะครับ ข้าวคั่วนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งทอดกรอบประมาณสองถ้วยครับ หอมแขกซอย มะนาวประมาณหนึ่งลูกนะครับ น้ำปลาประมาณสี่ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง พริกป่นประมาณสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็น้ำเชื่อมนะครับ เราใช้ น้ำตาลปี๊บหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าสองส่วนนะครับ นำมาเคี่ยวจนเป็นน้ำเชื่อมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการคลุกแป้งนะครับ เราใช้ อกไก่นะครับ เอามาแล่เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบความหนานุ่มนะครับ เราก็แล่ให้หนานิดนึงนะครับ ถ้าใครชอบบางกรอบก็ แล่เป็นแผ่นให้บางลงนะครับ เราจะไปคลุกที่แป้งนะครับ จากนั้นเราก็มาจุ่มที่ไข่นะครับ จุ่มให้เปียกให้ทั่วนะครับ จากนั้นเราก็ไปคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับ เราใช้มือกดๆนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ เกล็ดขนมปังเนี่ยมันติดกับเนื้อไก่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปวางพักไว้ก่อนนะครับ ทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นนะครับ ชุบแป้งนะครับ กดกดกด ชุบแป้งให้ทั่วนะครับ จากนั้นก็มาชุบไข่นะครับ เพื่อที่จะทำให้ เกล็ดขนมปังเนี่ยมันติดกับไก่นะครับ เราก็มาชุบไข่ก่อนนะครับ พอชุบไข่แล้วเราก็ไปชุบเกล็ดขนมปังอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้มือกดด้วยนะครับ เพื่อที่เกล็ดขนมปังเนี่ยจะได้ติด ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราวางพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำมันรอเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันให้ร้อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาไก่ที่เราคลุก เกล็ดขนมปังลงไปทอดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าด้านขอบมันเหลืองแล้วนะครับ แสดงว่าด้านล่างเนี่ยสุกแล้วนะครับ แล้วก็กลับด้านเลยนะครับ ถ้าด้านขอบขอบเหลืองนะครับ แสดงว่าด้านล่างมันเหลืองแล้วนะครับ เราก็กลับทอดอีกด้านหนึ่งนะครับ พอทอดสองด้านสุกเหลืองสวยแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะได้ไก่ที่กรอบนอกนุ่มในนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำยำนะครับ ใส่น้ำปลาสี่ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำเชื่อมนะครับ สามช้อนโต๊ะ บีบมะนาวหนึ่งลูกนะครับ จากนั้นก็เติมข้าวคั่วลงไปครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกป่นประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้เราปรุงตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงได้เลยนะครับ เวลาปรุงน้ำยำนะครับ ต้องปรุงให้น้ำยำเนี่ยเยอะสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไก่ลงไปคลุกเนี่ย มันจะดูดน้ำยำไปหมดเลยนะครับพอชิมรสชาติได้ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่หอมแขกนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งนะครับ คนสักเล็กน้อยนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ไม่ต้องคนเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำในในผักเนี่ยมันจะออกนะครับ จากนั้นเราก็มาหั่นไก่เป็นชิ้นพอคำนะครับ เอาลงไปใส่ในน้ำยำเลยนะครับแบบนี้นะครับ เราจะไม่เอาไก่ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆปรุงนะครับ มันจะทำให้แป้งเนี่ยมันไม่กรอบ แล้วก็เวลาเราคนมันเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้แป้งเนี่ยมันหลุดนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยน้ำน้ำยำมันก็จะไม่คลุกทั่วถึงกันนะครับ เราทำน้ำยำให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อยเอาไก่ไปคลุกทีหลังนะครับ มันจะทำให้ไก่เนี่ยยังกรอบอยู่ แล้วก็น้ำยำเนี่ยมันเข้ากันดีด้วยนะครับ นี่นะฮะ พอเราทำน้ำยำ ถ้าเราทำน้ำยำน้อยเกินไป เวลาเราคลุกเนี่ยมันก็จะแห้งเกินไปนะครับ เราต้องทำน้ำยำเผื่อไว้ด้วยสักนิดนึงนะครับ คลุกไปอีกเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เมนูนี้ถ้าเราจะทานเราก็ ทำน้ำยำแล้วก็คลุกแล้วก็ทานเลยนะครับ ถ้าเรายังไม่ทานเราก็ แยกไว้ก่อนนะครับ มันก็จะทำให้กรอบนานอยู่นะครับ ถ้าสำหรับใครที่จะทำขายนะครับ แนะนำให้ใส่ในกล่องสองช่องนะครับ ใส่ข้าวหนึ่งช่อง แล้วก็ใส่ยำหนึ่งช่องนะครับ เสิร์ฟคู่กับ แตงกวาแล้วก็มะเขือเทศก็ได้นะครับ เมนูนี้กำไรดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าไก่เนี่ยอกไก่เนี่ยโลหนึ่งประมาณห้าสิบกว่าบาทเองนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานทำขายดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ